สวัสดีค่ะ กาญชนกผลจันทร์นะคะ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการให้คำปรึกษาก่อนการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอด หรือการเจาะน้ำคร่ำนะคะ โดยสิ่งที่เน้นนะคะ จะให้ผู้ให้การปรึกษาเนี่ยมีเทคนิคนะคะที่นำมาใช้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์เนาะก็คือจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการให้คำปรึกษาก่อนการเจาะน้ำคร่ำและสามารถถ่ายทอดประเด็นความรู้ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงสามารถนำทักษะต่างๆเนี่ยมาใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ขั้นตอนที่สำคัญนะคะก็จะประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนหลักด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือสร้างสัมพันธภาพและตกลงบริการ ขั้นตอนที่สองคือประเมินความรู้ก่อนการเจาะน้ำคร่ำ ขั้นตอนที่สามคือประเมินความสมัครใจก่อนในการตรวจเจาะน้ำคร่ำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การสร้างสัมพันธภาพและตกลงบริการนะคะเราจะต้องเริ่มกล่าวทักทาย พูดคุยเรื่องทั่วไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เราจะสอบถามเรื่องทั่วไปก่อน ก่อนที่จะพูดถึงประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ อย่างเช่น วันนี้คุณแม่ทานข้าวมาหรือยังคะ วันนี้เดินทางมากับใคร เดินทางมายังไงเอ่ย ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะประเมินความรู้ก่อนการเจาะน้ำคร่ำนะคะ อาจจะมีการทบทวนความรู้ในการเจาะน้ำคร่ำ อย่างเช่นเป็นยังไงบ้างคะ จากการอ่านแผนพับไปแล้ว คุณแม่มีคำถามอะไรไหม นะคะ หรือประเมินความรู้สึกกังวลใจโดยการใช้เทคนิคเสริมแรงและให้กำลังใจค่ะ อย่าลืมบอกถึงภาวะแทรกซ้อนและการปฏิบัติตัวก่อนการเจาะน้ำคร่ำนะคะ แล้วก็อย่าลืมสอบถามและประเมินความวิตกกังวลของผู้รับบริการด้วย โดยเราควรเปิดโอกาสให้เขาซักถามสิ่งที่ผู้รับบริการวิตกกังวลในช่วงแรกค่ะ ค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เราก็อาจจะเกิด การแท้งได้หรือมีความเจ็บปวดในระหว่างที่เจาะหรือว่าหลังเจาะน้ำคร่ำได้ค่ะ ก็สิ่งสำคัญนะคะ เราควรจะใช้การเวียนถามทุกฝ่ายทั้งสามีและภรรยานะคะ โดยใช้การเสริมแรง ชื่นชมในสิ่งที่อีกฝ่ายพูด และสะท้อนความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราต้องประเมินความสมัครใจในการตรวจวินิจฉัยก่อนก่อนคลอดนะคะก็คือจะต้องมีการทวนซ้ำในส่วนของภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะ ก็เหมือนที่กล่าวไปใน ข้อที่สองนะคะ อย่างเช่นนะคะ บอกว่าอาจจะมีการแท้ง มีน้ำเดิน มีไข้ได้ที่เกิดจากการติดเชื้อ การเน้นย้ำนะคะ เราควรจะเน้นย้ำให้ผู้รับบริการมาโรงพยาบาลทันทีที่มีอาการผิดปกติค่ะ จากนั้นก็สอบถามนะคะ แล้วก็ให้เขาเซ็นยินยอมในการ เจาะน้ำคร่ำในใบยินยอมการ ตรวจอีกทีหนึ่งค่ะ การประเมินความสมัครใจในการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอดนะคะ สุดท้ายแล้วเราต้องตั้งคำถามเพื่อทบทวนสิ่งที่เราให้ข้อมูลไปนะคะ อย่างเช่น ฟังวันนี้แล้วที่เราคุยกัน เราคุยกันเรื่องอะไรบ้างคะ รับฟังแล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม หรือมีข้อวิตกกังวลอะไร ก่อนที่จะเจาะน้ำคร่ำไหมคะ ค่ะ หรือว่าหากกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ให้ข้อมูลไปว่าโครงการเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้สิทธิประโยชน์แก่สตรีตั้งครรภ์ทุกกลุ่มอายุนะคะ อธิบายพร้อมกับ ให้ดูใบเซ็นยินยอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมเน้นย้ำการนัดหมายหญิงตั้งครรภ์ และสามีในการมาตรวจเจาะน้ำคร่ำนะคะ ให้ติดบัตรนัดที่สมุดสีชมพูและปิดการสนทนา และนัดมาฟังผลพร้อมกันทั้งคู่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมเน้นย้ำเรื่องการเดินทางมาเจาะน้ำคร่ำนะคะ เราจะไม่ให้สตรีตั้งครรภ์ขับรถมาเจาะน้ำคร่ำเองนะคะ เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ เจาะน้ำคร่ำเนี่ยอาจจะมากขึ้นนะคะ ถ้าเราขับรถมาเองและขับรถกลับเองนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ เราจะมีวิดีโอนะคะ ที่จะบอกกระบวนการการให้คำปรึกษาเนี่ยในวิดีโออีกครั้งหนึ่งค่ะ